อากาศบ้านเฮาช่วงนี้ก็เริ่มสิหนาวแล้วเนาะค่ะทุกคน อุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงแหน่แล้วเนาะ ยามเช้าๆอากาศก็สิเย็นๆแหน่เนาะจ้า แต่ว่าช่วงสายๆบ่ายๆก็ยังคงร้อนอยู่คือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแดดเนาะ แดดนี่ก็แดดคักอีหลีก็ไคแหน่แต่มีลมพัดวอยๆมาอยู่ มื้อนี้เฮากับผู้ผัวก็ได้ทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้าน ก็ได้พากันตัดหญ้าตัดยุงออกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันรกหลายเนาะ หญ้าก็ขึ้นยาวๆๆเนาะค่ะ ก็เลยพากันไปตัดออกแล้วก็เอามาให้งัว พอแต่พากันตัดหญ้าออกแล้วมันก็แนมโล่งเนาะ แนมสะอาดหูสะอาดตาดีแหม แล้วหลังบ้านสวนของเฮาน่ะมันก็จะมีฮ่มบักทันอยู่ฮ่มหนึ่งเนาะ แล้วมันก็จะอยู่ใกล้สระน้ำนำ เฮาก็เลยว่าสิเอากระท่อมน้อยนี่ไปวางไว้หม้องนั้นก่อนนะ มันคือสิเย็นดี ก็พอแต่เว้ากันตกลงกันกับผัวได้แล้ว ก็เลยพากันมาย้ายเอากระท่อมออกไปเลยค่ะ เฮาก็จะมาย่อเอากระท่อมน้อยที่อยู่คอกงัวนี่แหละเนาะค่ะ เอาไปไว้อยู่ฮ่มบักทัน ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้นั่งเนาะ ก็สิเอาไว้ถ้าวางของเป็นส่วนใหญ่ แล้วบริเวณหม้องข้างๆคอกงัวหม้องที่เฮาเอากระท่อมไว้มันก็รกนำแหละค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยอยากเคลียร์ออกให้มันโล่งๆจั่งซี้นะ หลายคนก็สิสงสัยแม่นบ่ค่ะว่าต่อเถิบออกมาแล้วเป็นหยังต้องซื้อกระท่อมมาวางนำ ก็คือว่าคอกงัวแต่กี้น่ะมันบ่มีเถิบต่อออกเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จะมีแค่คอกงัวแล้วก็บริเวณข้างๆมันก็จะโล่งเบิดเลย แล้วทีนี้ยามมื้อเว็นมันก็แดดแรงแหมค่ะพี่น้อง มันก็บ่มีหม้องอยู่หม้องเซานั่นนะ เฮาก็เลยพากันไปซื้อกระท่อมน้อยน่ะมาตั้งไว้ เวลาเฮาพากันไปหาตัดหญ้าตัดยุงมาเมื่อยๆจั่งซี้ก็สิได้มีหม้องนั่งเซาเมื่อยเซาหยังจั่งซี้นะ พอแต่เฮาพากันเคลื่อนย้ายกระท่อมน้อยน่ะออกมาทางนอกแล้ว เฮาก็จะใช้วิธีการแก่ออกมานั่นแหละเนาะค่ะ ก็เพราะว่ามันยกขึ้นสูงบ่ได้เนาะค่ะ มันต่ำหลังคาข้างบน เฮาก็เลยพากันตูดออกมาทีละน้อย พอแต่เฮาเอาออกมาหวิดหลังคาแล้ว เฮาก็จะถอดเอาพ่วงรถ เอ ที วี หรือว่าพ่วงขนหญ้านี่แหละค่ะพี่น้องไปซบใส่เลย ที่แรกก็ว่าสิพากันหามไปนั่นล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าคอกงัวกับบ้านสวนของเฮาน่ะก็อยู่ไกลกันเติบอยู่เด้ หากแต่ว่าถ้าเฮาสิหามไปเฮาก็ต้องใช้หลายคนเนาะ ถึงแม้ว่ามันสิเป็นกระท่อมไม้ไผ่แต่มันก็บ่ได้เบาจั่งที่คิดเด้อ หนักเติบคือกันเด้อนี่ ก็ถ้าสิไปใช้คนมาย่อซอยก็เกรงใจเพิ่นนำนั่นล่ะเนาะ เฮาก็เลยพากันเอารถขนหญ้านี่แหละค่ะมาลองใส่เบิ่งก็ปรากฏว่าใส่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เอาใส่รถได้พอดีเลย แต่ว่าเฮาก็ต้องมัดไว้นำเนาะ เพราะว่าไม้ไผ่มันมื่น ถ้าเฮาบ่มัดไว้มันก็จะไหลไปทางข้างทางแคงจั่งซี้นะ รถคันนี้ก็สารพัดประโยชน์อีหลีเนาะค่ะ ขนหญ้าก็ได้ ขนปุ๋ยไปนาก็ได้ ล่าสุดนี่ก็ได้ขนกระท่อมน้อยค่ะ ที่เห็นหย่อนๆอยู่ในกระท่อมน้อยน่ะก็จะเป็นมุ้งกับที่นอนเนาะค่ะ เฮาก็มัดไว้ข้างบนนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเสือกมันขาดเท่ใดบุมันก็เลยตกลงมา ก็จะเป็นที่นอนกับมุ้งตั้งแต่โดนๆพู้นล่ะเนาะค่ะ ตั้งแต่งัวออกลูกพู้นละ ผู้ผัวเพิ่นก็ได้เอาออกมานอนเฝ้างัวเนาะ พอเฝ้าแล้วเพิ่นก็บ่เก็บเข้าไปเรือนจักเทื่อ เพิ่นว่าเอาไว้นี่ล่ะยามลูกออกมาเล่นยามเว็นยามเวียงก็สิได้ปูให้ลูกนอนเล่นจั่งซี้นะ พอแต่เฮาขนกระท่อมน้อยมาฮอดหม้องที่เฮาสิไว้แล้ว ผู้ผัวน่ะก็สิเป็นคนยกขากระท่อมขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ ส่วนเฮาก็สิเป็นคนเอาพ่วงรถออกจากกระท่อม ที่แรกน่ะก็ว่าสิพากันหันหน้าไปทางวิตก แต่ว่าทางวิตกแดดมันส่องติล่ะเนาะ เฮาก็เลยสิพากันเปลี่ยนทางใหม่เนาะค่ะ ให้ทางหน้านี่มันหันมาทางปาตี้ มันก็จั่งสิได้ฮ่มเบิดมื้อเนาะค่ะ เฮาก็เลยบอกผู้ผัวว่าเดี๋ยวเฮามาหามคนละข้างแล้วก็หมุนเอา พอแต่เฮาไปยกเท่านั้นล่ะ ยกบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง เป็นตาอยากหัวค่ะ อันทางผู้ผัวน่ะเพิ่นก็ยกขึ้นอยู่แล้วเนาะ เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะ ส่วนทางเฮานั่นนะยกจั่งใดก็บ่ติงคิงเลยค่ะ หนักกะด้อเนาะ แนมหาผู้ใดกายไปกายมาพอสิได้มาย่อซอยก็บ่มีสำนา ผู้ผัวก็เลยว่าไปๆ ไปถอดพ่วงรถน่ะมาใส่แล้วก็หมุนเอา ทางพี่ก็ยอขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ทางโตยอบ่ได้เนาะ มันก็หมุนบ่ได้คือเก่า ไปๆ ไปเอาพ่วงรถนั่นล่ะมาใส่ มันจะง่ายดีว่าซั่น พอแต่เฮาเอาพ่วงรถสวมใส่กระท่อมแล้วเนาะ เฮาก็ทำการหมุนเลยค่ะ เฮาสิเอาไปตั้งหม่องใด วางหม่องใด เฮาก็เอารถหมุนไปใส่เลย อุ้ยง่ายดีค่ะ ฮ่มบักทันหม่องที่เฮาสิเอากระท่อมมาวางนี่มันก็บ่ใหญ่แฮงดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่มีฮ่มใดล่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ปลูกต้นไม้ต้นไม้นั่นนะ แต่ว่ามันก็เย็นดีเด้ล่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สระน้ำเนาะ สระที่อยู่หลังบ้านสวนของเฮาก็สิมีอยู่สามหน่วยเนาะจ้า ก็จะเป็นสระหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่ง แล้วก็สระน้อยสองหน่วย ทั้งสามสระนี่เฮาก็จะเลี้ยงเป็นปลานิลเบิดเลย น้ำใสใสๆแหมค่ะพี่น้อง แนมเห็นโตปลาเลยแหม แล้วก็สิมีสระน้อยอยู่หน่วยหนึ่งเนาะจ้าที่เลี้ยงกบ อากาศอยู่บ้านสวนของเฮานี่ยามมื้อแลงก็คืออากาศดีมากๆค่ะพี่น้อง แบบว่าออกมาท่งแล้วบ่อยากเข้าไปฮอดเฮือนเลยแหม พอแต่เฮาตั้งกระท่อมน้อยของเฮาแล้ว ได้หม่องที่เฮาพอใจแล้วเนาะ แล้วทีนี้เฮาก็จะเอาก้อนอิฐน่ะมาใส่ตรงขากระท่อมนำ ขากระท่อมของเฮามันก็สิบ่ได้ผุง่ายจั่งซี้นะ ตอนนี้สวนของเฮาก็ทำความสะอาดบ่ทันแล้วดีปานใด ตัดหญ้าตัดยุงก็บ่ทันแล้ว เดี๋ยวถ้าแล้วแล้วเฮาสิมาถ่ายบริเวณรอบๆสวนให้เบิ่งอีกจ้า